กรุงเทพมหานครมีสภาพภูมิศาสตร์ที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาคั่นกลาง จึงเป็นอุปสรรคในการเดินทาง ดังนั้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจึงมีความสำคัญมาก นับตั้งแต่อดีตมีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นหลายแห่ง เพื่อเป็นการเชื่อมต่อเส้นทางการสัญจรของประชาชนทั้งสองฟากฝั่ง ปัจจุบันเศรษฐกิจในกรุงเทพได้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้อัตราประชากรในเมืองหลวงแห่งนี้มีมากขึ้นตามไปด้วย ทำให้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีอยู่เดิม เริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ส่งผลกระทบให้การจราจรติดขัด โดยเฉพาะสะพานที่อยู่ในเขตกรุงเทพชั้นใน และเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งทำให้เกิดความต้องการในการใช้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว แม้ว่าจะมีการเชื่อมต่อพัฒนาโครงข่าย ระบบขนส่งมวลชนทางรางเข้ามาเสริม แต่ก็ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการในการเดินทางและการขนส่งได้ครบถ้วน จากปัญหาดังกล่าว กระทรวงคมนาคมจึงมอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.เป็นผู้ดำเนินการจัดทำแผนแม่บท การพัฒนาและบูรณาการโครงข่ายถนน สะพานข้ามแม่น้ำ และการจราจรในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งได้มีการสำรวจ ทบทวนผลการศึกษา ตรวจสอบรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน เพื่อวิเคราะห์ ประเมินสภาพ เพื่อหาวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่าย โดยผลการศึกษาเสนอแนะแผนการแก้ไขปัญหาไว้สองแนวทางหลักๆ คือ การเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายสะพานในปัจจุบัน และจัดทำแผนแม่บทการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ การเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายสะพานในปัจจุบัน ด้วยการเพิ่มช่องจราจร โดยใช้การจัดจราจรบนช่วงสะพาน เพิ่มประสิทธิภาพจุดตัดทางแยกบริเวณปลายสะพาน ให้ข้อมูลจราจรเพื่อตัดสินใจเลือกใช้สะพาน จัดทำแผนแม่บทการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งใหม่ โดยมีการศึกษาความเหมาะสม ครอบคลุมในสามด้านหลักๆ คือ หนึ่ง ด้านวิศวกรรม พิจารณาถึงความเหมาะสม ในการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมและการพัฒนาพื้นที่ ปริมาณการใช้สะพาน รวมถึงข้อกำหนดทางด้านวิศวกรรมที่เกี่ยวข้อง สอง ด้านเศรษฐศาสตร์ วิเคราะห์ถึงความคุ้มค่าในการก่อสร้าง โดยประเมินจากต้นทุนทั้งหมดในการก่อสร้าง เปรียบเทียบกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และ สาม ด้านสิ่งแวดล้อม ศึกษาถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากโครงการก่อสร้างเบื้องต้น พร้อมกันนั้นยังมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน และนำมาปรับปรุงผลการศึกษาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จากผลการศึกษาจึงนำมากำหนดเป็นแผนแม่บทก่อสร้างสะพานระยะ ยี่สิบ ปี โดยในแผนเร่งด่วนใน ห้า ปีแรก จะมีการก่อสร้างสะพานทั้งหมด สาม สะพานคือ สะพานเกียรติกาย โครงข่ายทางพิเศษสายศรีลัด วงแหวนรอบนอก และสะพานนนทบุรีหนึ่ง แผนในระยะเวลาปีที่ หกถึงสิบ จะดำเนินการก่อสร้างสะพานเพิ่มเติมอีก แปด สะพาน ได้แก่ สะพานสมุทรปราการ สะพานพระรามสอง สะพานจันทร์เจริญนคร สะพานลาดย่ามหาพฤฒาราม สะพานราชวงศ์ท่าดินแดง สะพานท่าน้ำนนท์ สะพานปทุมธานีสาม และสะพานสามโคก และแผนในระยะ สิบ ปีหลัง มีทั้งหมด สาม สะพาน คือ โครงข่ายทางพิเศษสายศรีลัดดาวคะนอง สะพานสนามบินน้ำ และสะพานถนนวงแหวนรอบที่สามด้านใต้ ซึ่งใช้โครงสร้างร่วมกับสะพานสมุทรปราการ ทั้งนี้ในแผนระยะยาวจะมีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้ง เพื่อให้ตรงกับสถานการณ์ในขณะนั้น แผนการก่อสร้างสะพานแห่งใหม่ จะเป็นการเชื่อมต่อโครงข่ายเดิม ลดเวลาในการเดินทาง และยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการรองรับการเจริญเติบโตของเมือง แผนแม่บทนี้จะเป็นแนวทางในการดำเนินงานที่ทุกหน่วยงานสามารถนำไปใช้ร่วมกันได้อย่างบูรณาการ ช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสอดคล้องกับโครงข่ายการคมนาคมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต